ฝนตกก็หลับแล้ว ไปเล่นทางนอกบ่ได้ก็นอนตามอัธยาศัยละบัดเทื่อนี้ ว้าว ทุกคน หลังฝนตก บรรยากาศสวยสวย แต่ครึ้มมาอีกแล้ว คิดว่าฝนน่าจะตกอีกรอบ ออกมาเบิ่งนา เด็กสวนก็ออกมาด้วย ตามแม่ไปทุกที่เลยเด็กๆ มาเลาะท่งนานำแม่เด้อมื้อนี้ โอ้ยเนาะ บ่เคยพ้อสะแลนสีดำเด้นี่เนาะ เห็นสะแลนแล้วเกียกิ่งคัก มักแฮง ผักหวานข้อยสิได้กินอยู่เด้นี่ ป๊าด น้ำเกือบล้นสระ บ่แม่นปลาโดดหนีหมดแล้วบ่ น้ำคือหลายคักแท้ มีบุญก็เจ็บขา สังกะสีบาด ไปไสก็นำไปนำแม่ เต้นยอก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 สามขานี่แหละ
บุญคนสวย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ย้อย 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 ไปปั้นคนหล่อ ปั้นรูปหล่อ ไปปั้นรูปหล่อ ไปปั้นรูปหล่อ
พักผ่อนตามอัธยาศัย คนละมุมสองมุม บ่มีหยังชีวิตเด็กสวน นี่แหละ ท่ากินข้าวแล้วบัดเทื่อนี้ หลับอีกแล้วข้าวเหนียว ยุยยุย หล่อขึ้นหลายเด้ ตั้งแต่มาอยู่นำนี่ อ้วนท้วนสมบูรณ์ อ้วนตุ๊บ